สวัสดีครับพี่น้องครับ พ่อโจกับอุ๋งอิ๋งก็ได้เข้าฉาก
โอเค
แล้วนะครับภูพานสะอื้น
ค่ะฝาก
เอาไว้เอาไว้ ภูพานภูพานสะอื้น
ภูพานสะอื้น
แม่ย่อยลุงประธานห้างบอกก่อนครับ
ค่ะฝากเบิ่งหนังภูพานสะอื้นในเด้อจ้า
ครับผม ใครที่เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อย่าลืมภูพานสะอื้น 7 มีนาคมนี้นะครับ มันแน่นอน
พบกับพวกเราครับ แต่ราคาตัวมาแบ่งกันนะพ่อจะเครื่องเด้อเหรียญน้ำกันเด้เอาแต่เจ้าของก็ได้ดิ มาแบ่งไปแบ่งนี้ นางข้าวเดียวไหม
ได้หลายปานใดปานใด
ลูกประธานห้างให้ไหม
ปา
อีหยังนางโบสองคำไหม
<laughs>
ปกติเพิ่นบ่เอาเลยครับ ไม่เอานะครับ คือไม่เอาค่าตัว มีแต่เพื่อนพ้องน้องพี่
อันนี้คือให้ทิปหน้าเวทีนะไม่ได้เกี่ยวกับหนังนะ
โอ้
ทิปหน้าเวที
แต่ความหมายเดียวกันนึงก็
เอามุมเดียวกันคือเก่าเลย
เออ
ฝากพี่น้องนะครับภูพานสะอื้นวันที่ 7 มีนานะครับพี่น้องเข้าไปรับชม
ครับ
ครับ
ครับเลย
ถ่ายกับพ่อก่อนสักรูป
พอดีมีงาน
น้องมอนแม็กโอ้ยรอ
ลูกสาวว่า เหล็กซับนี่นึงบ่ได้เอาอย่างนี้บ่เอาบ่เอานี่เพิ่นว่า
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับ
มาลูกมาโอ้ลุงประธานให้ทิปให้กำลังใจให้กำลังใจ เป็นมาลัย
เห็ดมาไล
ลุงประธานห้าง
ลุงประธาน
ลุงประธานห้างภูพานภูพานสะอื้น
27
10วันที่ 7
7มีนา
ลืมแล้ว ลืมแล้วน้องอิงครับ
สอนแต่ลูกซ้ายนี่เหลวคนนั้นโอ้ย
อีก2 ปี เดี๋ยวมาสมัครเป็นคอนวอย
ก็ดีทางเครื่องบ่
<laughs> ลูกได้เป็นหมื่นพ่อได้ก้อนอินหักเครื่องซะ
แต่เมื่อคืนนี้บ่รู้ได้ไปแสนพอได้
พ่อโจครับพ่อโจครับ
บังเอิญแบกแตง
บ่คือบ่บอกแจกต้นไหม
อีก2 ปีเดี๋ยวผมจะมาสมัครเป็นคอนวอยครับ
เนี่ย
อนาคตไกลมากเลยลูก
แบกเหล็ก
อย่างถี่เลยวะ มอนแม็กนิธิเพิ่นเลย เพจเพิ่นนะ
เวลาเราแนะนำตัวยังไงนะยังไงนะ
สวัสดีครับ อยู่กับผมน้องมันแม็กนิธิเช่นเคยนะครับ
ว้าว ลูกไอ้ตีนี่วะ
พอเยโทนี่ว่าบักหมูหยอง มันมา ถ่ายเอาแต่คลิปวะนะ
เออ
บ่อยู่บ่เศร้าบักถ่ายคลิปหลายกว่าหมู่ แม่ยี่ที่เพื่อน
โอ้ยไปเสียเรา เสียบ่ได้ดอกเพราะยังงอกอ่ะ
อ๋อลุงหอกไม่หัวหอกคือเสียบ่ได้
เออไปย่ำไหนก็สวนแต่ไปเที่ยวไหมไอเราก็คนรักครอบครัว ไปเที่ยวน้ำกับบ่ได้บ่เที่ยวเครียดบัดนี้
ไปบ่บ่เนี่ยสรุปเราไปบ่บ่เนี่ย
เราไปแต่ก็โทรมานะมึงอยู่ไสปานไหนสิออกมาเครียด มึงก็ต้องมาเลยเด้อรอบหน้ามึงบ่เที่ยวกูเอ้าเป็นสั้น
โอ
บอก
้
ก็งั้นก็กลับมาฮอดบ้านเออเดี๋ยวมึงเดือนหน้ามาใหม่เด้อ
เก็บตัวไหนได้อีกเก็บอีกยังเบิดแล้ว
ครับโอกาส
โอ้ยไทยหน่อยพูด
ฝากพี่น้อง FC ครับเข้าไปเชียร์ครับ
ผู้ผ่านซื่น
ภูพาน สะอื้นวันที่7มีนานี้ครับขอให้ยอดทะลุ
ครับ
แม่น
1,000 ล้านเลยครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
นี่ ครับ
เพราะว่าคือพอโจบ่ได้ค่าตัวว่าพอโจเพราะหนังออกเนาะเพิ่นได้500 ล้าน500 ล้านบาทนี่สิเพิ่นก็สิมาแบ่งเฮาดอก
ครับ เออ
เพิ่นก็สิมาแบ่งเฮาดอก
เออ
อันนี้มีแต่หมู่พวกมีแต่ไอ้ไส้ไหม ภูพันสะอื้น นะครับ หนังคนอีสานเพื่อคนอีสาน
พ่อโจครับ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันที่อู่นะครับ
อูใส่อีก
โอ้สิ
เป็นรถมังกร ไม่ได้โฆษณารถไหม
เออ
หัวจักไหมโฆษณารถพอไหม
เออ
หมูหยอง
พ่อนี่
หมูหยอง
หมูหยองนี่หมูหยองเล็กซิ่ง
นะครับถ้าซื้อรถออกรถเพียง7 บาทนะครับ
รถอะไร7 บาทมันรถดีหรือรถอะไร
ตันเลย
รถอะไรไหมเล่นเปิดเสียงได้แล้ว
โอเคบีโทรบอกมัดเปิดเสียงได้เลยโอเคแล้ว ด่วนเลย ว่าไงนะเดี๋ยวเขารอ
ดังๆเด้อท่านประธานทีมงานเฮา หมูหยอง
เนี่ยละแต่ว่า
ครับหลายคนก็ยี
เอามันมีสิ่งมองไม่เห็นกันอยู่ดิ
ติดตามครับชื่นชม ในผลงานครับบ่ว่าจะเป็นคลิปเลี้ยวคลิปสั้น
ให้คนไม่ได้ช่วยไหนก็ได้ช่วยไรเห็นว่าพี่ดิดชิปปี้เรามีคน
ครับ เอาอันนี้อยากออกกล้องมาดิ
ฝากช่องปอบดำ
เนี่ยก็ไปซื้อเสือสาวหน่อย
โอ้ซื้อแล้วครับ
ซื้อแล้วมั้ง
เตรียมที่เลยครับ
นี่แหละครับปอบดำนะครับช่องปอบดำ เข้าไปตอนนี้เลยครับพี่น้อง
YouTube
ชูมูมีหมดเลยครับ
YouTube ซื้อเดียวกันเพจ
ปอบดำ
ปอบดำ
คนฮักผมจันน้ำ
พิมพ์คำว่าปอบดำ เข้าไปไม่เห็นผีเนาะ
ครับ
เข้าไปเห็นปอบดำ ครับฝากพี่น้องครับพันธมิตร
เดียวเลย
อันนี้คลิปเป็นไรสดนี่
คลิปครับ สวัสดีครับ
เอาหอยแครงมาฝากอีหล่ะ
ลูกลาลุงอิงนี่แม่เพื่อนเอาหอยแครงมาฝากลูก มาเลยครับ
ไปหาสุชาดาเลยได้ไหม
ไปผู้ติดตามลูกเจ้าของไปไทย
แต่งตัวมากเลยนะ
โอเคจ้ะ
คนละคน
พี่หมอนในวันที่พี่หมอนอิงไม่สบายมื้อนี้แม่บีจะไปถือกระเป๋า เด้ยคักเนี่ย
แต่คนละคนหนูจำไม่ได้อีหลี
ฝากเพลงไงเด้อ
ภาคสนามมื้อนี้
โอ้หนูฟังอยู่
เอาพี่เราไปมา
อย่าเพิ่งเข้าเว้นอีกกี่มื้อนี้
วิดีโอ
จะถ่ายรูปกับน้องครับ
กิ้วขยับไปอีก มันจะเดี่ยงดัง
เอาคือถ่ายหลายเที่ยแท้บัดเนี่ย ว่าแล้ว
สิให้อ้ายอยู่หมองใดเคยฟังบ่
ไปฟังค่ะ
อ๋อ
ให้น้องอยู่หม่องใดจังใดก็บอกน้องเด้
โอ้ยขอบคุณครับ ผู้ลองมวนแท้
ฟังอยู่ไดมันบ่ฟังได
นี่
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแชร์ให้
สดๆเลย
สดๆเลยบักหอยแครง
จากหาดสุชาดาเลยจ้าแล่นไปบางกี้เลยร้อนๆเลยจ้ะ
จากหาด อุ้ยสุดยอดเลยครับ
ขอบคุณจ้าดูไทยวะ
มาลงมา
มีขอบคุณทีมงานประธานห้างนะครับขอบคุณทีมงานของพี่หมูหยองเดี๋ยวจะเราที่ขึ้นมาอีกอย่างทีอย่างน้องน้อย ขอบคุณทีมงานทางพี่ฝ้าย ทางปอบดำ เอาพี่น้องอยากเห็นหน้าค่าตาเอามาหมูหยองขึ้นมา
พอกันนาเวทีเด้อ ไปเฮ็ดพวงมาลัยมาให้อีกอยู่
ที่ เสร็จแล้ว เป็นการเทศซาวนะครับและผมว่าพี่น้องผู้ใดอยากเห็นทีมงานยูทูบเบอร์นะครับทีมงานของ
ปาด อุปกรณ์ครบพร้อมเลยมื้อนี้
เดี๋ยวใส่เราก่อนดูนะครับ
ปาด
ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับพี่น้องให้ทางพี่น้อง ทางระยอง เดี๋ยวที่บอกกับพี่กับน้องกันมาเดี๋ยวจะเช็คเศร้าจังสินะทักทายพี่น้อง
เอาพอวุฒิอันนี้ช่องไหมจีนี่
แมนครับ
ช่องนี้ยังครับ
ช่อง YouTube บ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิง
ซื้อเอาใจซื้อเลย
บ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิง
Official ป่ะ
บอมี่ Official
บ้านของครับน้องอุ๋งอิงแค่นี้เนาะ
แมนครับ
ครับเอาโอเคครับ
ได้ออก คุณยี่ดิ
ฝากน้ำนะครับ
ครับ
ได้ยักกับพริบตายักกับพริบตา
เจ้าก็ออก
เออ
ออกอยู่3 วิ
วิ
แต่ก็ยังมาได้ออก
นี่แหละมอง3 วินี่ละมอง